ตำนานผีสะพานบางปะกง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ซึ่งเชื่อมระหว่างฝั่งเมืองฉะเชิงเทรากับเส้นทางออกชลบุรี สะพานนี้ตอนกลางวันดูธรรมดา แต่พอตกกลางคืน มันกลับกลายเป็นอีกโลกหนึ่ง เรื่องเล่ามีเรื่องเล่ากันว่า สมัยก่อนตอนยังเป็นสะพานไม้ เคยเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารตกลงไปในแม่น้ำตอนกลางคืน มีคนตายหลายศพ บางรายหาศพไม่เจอจนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้น คนขับรถบรรทุกที่วิ่งเส้นนี้ช่วงดึกๆ มักจะเห็น หญิงสาวผมยาวในชุดขาว ยืนโบกรถอยู่บนสะพาน บางคนใจดีจอดรับ แต่พอเธอขึ้นรถไปได้ไม่ถึง 500 เมตร หันกลับมาอีกที ไม่มีใครอยู่เบาะหลังแล้ว คนในพื้นที่เล่าว่า เธอคนนั้นเป็นหญิงสาวที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุคืนนั้น ยังคงวนเวียนรอใครบางคน หรืออาจจะรอรถคันที่ไม่ได้มารับเธอในคืนนั้น เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย หลายคนเชื่อว่าเวลาขับผ่านสะพานบางปะกงตอนตี 2ถึงตี 3ห้ามมองกระจกหลัง เพราะจะเห็นเงาคนยืนตรงกระจกหลังรถ แม้ไม่มีใครอยู่เบาะหลังเลยก็ตาม เกร็ดเล่ากันไว้ คนขับรถบรรทุกบางคนจะบีบแตร3ครั้งก่อนขึ้นสะพาน เหมือนเป็นการขอทางให้วิญญาณ และทุกคนจะพูดประโยคเดิมก่อนเหยียบคันเร่ง ผ่านนะโยม อย่าตามมานะ